สมาคมนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อม หรือ LEPA เกิดขึ้นจากการรวมตัวของทนายอาชีพ ที่เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อม มีอุดมการณ์เดียวกัน ในการเข้ามาเป็นทนายความอาสาของสมาคม ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายแก่ชาวบ้าน ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในกรณีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก นอกจากนี้สมาคมยังเชิญผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ มาเป็นที่ปรึกษาเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของสมาคม งบประมาณที่นำมาช่วยเหลือประชาชนด้านกฎหมาย ได้รับมาจากเงินบริจาค เพื่อนำมารวมไว้เป็นกองทุนในการดำเนินการด้านคดี เรามีอุดมการณ์มุ่งมั่นให้ความช่วยเหลือแก่ชาวบ้าน และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมในสังคม ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านและประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านกฎหมายได้ที่ ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ชื่อบัญชี สมาคมนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อม สมาคมกฎหมายนักคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อม คุ้มครองสิทธิประชา รักษาสิ่งแวดล้อม